แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะคะ เห็นว่ามีพวกขนอ่อนๆ เป็นเส้นแบบสีขาวๆออกมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นัตตี้จะมาพูดถึงเรื่องสิวนะคะ สิวเป็นปัญหาหนักใจของหลายคนนะคะ รวมไปถึงนัตตี้ด้วยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็อีกหลายวัยเลยที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ สิวนี้มีหลายประเภทมาก แต่ก็มีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นปัญหา แล้วก็เวลาที่มันขึ้นมาแล้วเราเห็นแล้วเราแบบไปสัมผัสโดนมัน แล้วมันน่าหงุดหงิดมากนั่นก็คือสิวเสี้ยนค่ะที่น่าหนักใจคืออยู่ตรงจมูกนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเยอะแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุดดำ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 เต็มจมูกของเราไปหมด เวลาเราล้างหน้า เวลาเราทาครีม หรือว่าเวลาที่เราลูบหน้าเนี่ย มันจะรู้สึกว่าสิวเสี้ยนมันโดนมือเราเนี่ยมันรู้สึกแบบว่า เป็นเสี้ยนหนามตำจมูก แล้วก็รู้สึกแบบเสีย self มากจริงๆนะคะ ถ้ามีขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าปล่อยไว้นานนะคะ ต้องกำจัดออกเลยนัตตี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นปัญหาเรื่องของสิวเสี้ยนเหมือนกันนะคะ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มั่นใจว่าล้างหน้าสะอาดแล้วดีพอก็ยังเกิดปัญหานี้ขึ้นมาได้นะคะ เนื่องจากว่ารูขุมขนเนี่ยมันเล็กมาก เพราะฉะนั้นสิ่งสกปรกเนี่ยมันจะเข้าไปติดเข้าไปอุดตันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นัตตี้เป็นคนผิวมันด้วย ยิ่งเป็นสิวง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ เราจะมาลองของใหม่กันนะคะ นี่ ของใหม่ล่าสุดจาก Biore Pore Pack Black Charcoal ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่จาก Biore เดอร์พลังคูณ 3 เลยนะ คือสามารถลอกสิวเสี้ยนออกมาได้แบบสะใจมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สามารถกระชากพวกความมันออกมาได้ด้วยนะคะ เฮ้ย กระชากความมันได้ด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตตัดภาพเป็นหน้าสดแล้วกันนะคะ ตัดภาพมาที่หน้าสดนะคะสำหรับวิธีใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะใช้ครั้งละ 1 แผ่นเท่านั้นนะคะ ก็หยิบออกมาและ ฉีกซองนะจ๊ะ ข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้ สีดำนะคะ จะมี2ด้าน ด้านที่เราจะต้องติดลงกับจมูกเราคือด้านนี้นั่นเอง คือเราจะลอกแผ่นใสๆออกนะคะ ก่อนที่เราจะลอกแผ่นใสๆออกเนี่ยให้เราทำอย่างนี้ก่อนนะคะ บิดๆก่อน บิดๆประมาณนี้นะคะก่อนจะใช้เนี่ยต้องล้างหน้าของเราให้สะอาดหมดจดก่อนนะคะ ไม่มีเครื่องสำอาง ไม่มีพวกสกินแคร์ ไม่มีอะไรใด ๆ บนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็เราจะมาทำให้จมูกของเรานี่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่านี่แหละ หรือว่าเป็นสเปรย์น้ำแร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวแผ่นแปะสิวเนี่ยมันติดกับจมูกของเรานะคะ แล้วก็ดึงสิวเซียนให้หลุดออกมานั่นเองนะคะนัตตี้ก็จะใช้เป็นนี่เลยสเปรย์น้ำแร่นะคะ ในการฉีดลงไป แล้วเราก็จะมาลอกแผ่นพลาสติกใสนี้ออกนะคะ แบบนี้ นี่อย่าติดผิดด้านนะคะ เราต้องใช้ด้านที่เป็นสีดำแบบมันๆแบบนี้ในการติดลงไปนะคะ แล้วก็จะติดลงไปที่จมูกเรา ติดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดนะคะแผ่นลอกสิวเซียนให้เรียบลงไปกับจมูกของเรานะคะ ค่อยๆกดนะคะตัวแผ่นลอกมันจะได้ไปจับพวกสิวเซียนตามรูขุมขนของเรานะคะเวลาที่แห้งแล้วเนี่ยดึงออกก็จะได้หลุดออกมาดีๆนะคะจะรอประมาณ 10-15 นาทีนะคะหรือว่าจนแผ่นเนี่ยจะแห้งจนแข็งแล้วแล้วก็ค่อยดึงออกนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกทีหนึ่งนะคะแห้งแล้วนะคะคือแบบมันจะแข็งนะคะต้องสังเกตลองจับดูเนี่ยมันจะแบบแข็งๆนะคะตอนนี้คือแบบแข็งมากและพร้อมกับการลอกแล้วนะคะเราจะมาเริ่มลอกกันเลยสำหรับวิธีการลอกนะคะให้ดึงออกทางด้านข้างจมูกแบบนี้นะคะจะดึงพร้อมกัน2ด้านเลยก็ได้หรือว่าจะดึงทีละด้านนะคะโอเคเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆลอกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อีกด้านหนึ่งก็ดึงจากทางด้านข้างแบบนี้เหมือนกันนะคะ ปึ๊บมาดูใกล้ๆนะคะสำหรับแผ่นลอกสิวเซียนนะคะจะเห็นสิวเซียนเม็ดเล็กๆเล็กๆที่เป็นแบบสีเหลืองๆอยู่นะคะเห็นปะขนาดนัตตี้คิดว่านัตตี้ไม่ค่อยมีสิวเซียนแล้วนะเนี่ยก็ยังหลุดออกมาขนาดนี้เลยอะดูทางนี้บ้างนะคะเนี่ยจะเห็นว่ามีพวกขนอ่อนๆเป็นเส้นแบบสีขาวๆออกมาด้วยนะคะ ออกมาทั้งพวกขนอ่อนๆแล้วก็มีสิวเซียน เต็มไปหมดเลยแล้วก็นี่ก็เป็นจมูกหลังจากที่ลอกนะคะพอจับแล้วลูบแล้วรู้สึกว่ามันลื่นมือดีขึ้นนะคะนั่นแหละค่ะคือขั้นตอนของการใช้แบบง่ายมากๆนะคะหลังจากที่ตี้ได้ลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าลอกสิวเซียนออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะคือสิวเซียนนัตตี้เนี่ยมันจะเอาออกมายากหน่อยนะคะเพราะว่านัตตี้เคยใช้มาหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่าสิวเซียนนัตตี้มันแบบเล็กมากๆนะคะแล้วก็คือมันไม่โผล่หัวขึ้นมาให้หยิบจับได้ง่ายๆไงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะดึงออกมาได้บ้างในบางส่วนแต่ว่าก็ยังมีอยู่เหลือตามซอกร่องๆตรงนี้อยู่ที่มันแบบว่าออกยากหน่อยนะคะเราอาจจะต้องใช้แบบว่าเป็นประจำต่อเนื่องกันไปมันก็จะค่อยๆหายไปเองนั่นแหละนะคะส่วนความถี่ในการใช้เนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องใช้บ่อยมากนะคะเพียงแค่อาทิตย์ละ1ครั้งหรือว่า 1-2 อาทิตย์ต่อครั้งนะคะก็แล้วแต่เราก็สังเกตจมูกเราดูว่าควรที่จะเอาออกควรที่จะลอกออกในช่วงไหนนะคะอันที่จริงนี่ Biore เขาทำมาหลายสูตรเหมือนกันนะคะสำหรับลอกสิวเซียนที่จมูกแต่ว่านัตตี้ชอบสูตรนี้มากนะคะเพราะว่านัตตี้เป็นคนหน้ามันด้วยตัวนี้สามารถที่จะแบบกระชากความมันลดความมันของเราได้แล้วก็ดูดพวกสิ่งสกปรกที่มันอุดตันที่มันตกค้างในรูขุมขนของเรามาได้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นสูตรถ่านไม้ไผ่จากญี่ปุ่นนะคะจะเห็นด้านหน้าเขาบอกแบบนี้นะคะเป็นสีดำเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ดูดสิ่งสกปรกออกมาได้ดีด้วยนะจ๊ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของสิวเซียนที่จมูกนะคะก็ลองเอาตัวนี้มาใช้ดูนะคะมันเลิศมากสามารถที่จะเอาสิวเซียนของนัตตี้ออกมาได้นี่คือเลิศมากแล้วนะคะตัวนี้ลืมบอกไปว่ามีทั้งหมดกี่แผ่น1กล่องนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด10แผ่นด้านในก็จะแบ่งเป็นซองเล็กๆแบบนี้ ถึง 10 แผ่นด้วยกันนะคะอ้อนัตตี้มีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะนัตตี้จะมีแจกนะคะ สูตรใหม่นี่แหละจาก Biore Pore Pack Black Charcoal ถึง 10 รางวัลค่ะ ติดตามก็ได้เลยที่แฟนเพจนัตตี้พลอยนะคะ ต้องขอบคุณ Biore มากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าสปอนเซอร์ของแจกสำหรับวันนี้ที่ต้องไปแล้วนะคะ สามารถเจอกันได้ในคลิปเนี่ย <laughs> คลิปหน้านะคะ อยากให้นัตตี้พูดถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยอย่าลืมบอกกันเข้ามาได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ หรือว่าไปพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทั้งที่ IG แล้วก็แฟนเพจนะคะ ไปแล้วเด้อบ๊ายบายทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ไทยนะคะก็รู้สึก โอ๊ย